Fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม ZIC หรือว่าเกม Zombie in City นั่นเองสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมแนวต่อสู้กับซอมบี้ที่มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย ไหนดูซิ Story Mode Hospital โอ้โหดูเหมือนว่าจะมีหลายด่านนะครับ Hospital โรงพยาบาลนี่อะไรเอ่ย Prison คุกเหรอโอ้โหเป็นเมืองนะครับ gun shop ร้านปืนรู้สึกว่าต้องต่อสู้กับโจรด้วยนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห สุดยอด แม่มีด่านเยอะมากโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากโรงพยาบาลนะครับป่ะลุยกันเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่า เราจะฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับโอ้ยังกับ Walking Dead นะครับผมไหนดูสิ โอ้โห นี่ก็คือเราผู้คนที่ตายในโรงพยาบาลเก็บปืน โอ้ยแม่รู้สึกว่าจะได้ปืนมาแล้วนะครับ Reloading มีกระสุนอยู่พอสมควรอุ้ย นั่นมันคือซอมบี้ดีหว่า ยิงหัวโอ้ยซอมบี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ดูสิครับเอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โหชัดเจนชัดเจน เรียบร้อยมีกี่ตัวมีกี่ตัว แกก็คือซอมบี้ไม่ยอมเดินทำเป็นเนียนเอาละครับผมเราต้องออกจากโรงพยาบาลให้ได้ นี่มัน The Walking Dead ชัดๆโอ้โห นี่นักธุรกิจยิงหน้าแตกหน้าสั่นไปสิ รีโหลดครับผม โอ้ ภาพสวยงามนะครับเกมนี้ เฮ้ยปืนช็อตกันเดี๋ยวเสียงอะไรวะวิทยุสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมเราขอออกจากที่นี่ก่อน โอเคครับวิ่งออกมาโอ้ ออกจากโรงพยาบาลมาถึงที่ไหนเอ่ยเก็บขวานก่อนครับผม คนนี้ทำไมมันโดนจับอย่างนี้ สงสัยจะเป็นผู้ติดเชื้อสินะไอคนนี้ก็ตายด้วยนะโอ้โห อะไรของแกฮะโอ๊ย บังอาจ บังอาจ โอ้ยซอมบี้อย่างโหดฉันต้องจัดการพวกแกให้หมด เฮ้ยชับ ปาดครับผมเฮ้ยไม่โดนมาเดี๋ยวต้องรักษาระยะห่างไว้ โอ้โห พวกนี้มันไม่ธรรมดานะครับเหมือนจะเป็นคุกนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่คุกกันแล้วแม่ เฮ้ยเก็บกล่องพยาบาลก่อน ปึ๊บเลือด 100% เอาละครับ ไหนดูสินี่คืออะไรการวิ่ง ไม่ต้องสอนหรอกฉันรู้แล้วอุ้ยซอมบี้มันแกล้งตายครับผม มาเดี๋ยววะซอมบี้ตัวเหลี่ยโอ้ย มันเตะโอ้ยโดนกัด โดนกัดจามหน้าเข้าไปทีนึงคนนี้เป็นอะไรตายเอ่ย พอดีฉันกินอาหารเป็นพิษน่ะ มาดิวะอ่ะ อุ้ยอะไรอะไรไม่โดนหรอกฟันก็ไม่ค่อยโดนโอ้ยโดนแล้วแบบนี้ แม่เอ้ยจะวิ่งไปไหนแป๊บนึงใจเย็นการควบคุมค่อนข้างจะลำบากเล็กน้อยโอ้ยนี่มันเก็บอาหารไว้กินเลยล่ะฮะเจ้าซอมบี้แวนนะ ซอมบี้แวน โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วพวกนี้มันโดนขวาน3ทีตายนะครับผมโอ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมมันเยอะแยะแบบนี้ล่ะฮะอีหนู ถอยก่อนครับ โจ โอ้ยอย่าทำฉันเอ้ยทีละตัวดิทีละตัวสิวะ โอ้ย มารอมันโจมตีก่อนแล้วก็โจเข้าไป3ทีอีกตัวนึงอีกตัวนึง เรียบร้อยรู้สึกว่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง ขอวิ่งไปเก็บอันนี้ก่อนอาวุธใหม่ มา ปึ๊บไม้เบสบอลติดแท่งเหล็กไม่ใช่ติดไปเรื่อย ไหนดูสิจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่าอู้ โอ้ยโดนฉัน เฮ้ยอันนี้ตีเร็วว่ะกระเป๋าพยาบาล โอ้โหทำไมคนมันตายเยอะขนาดนี้ เก็บ shotgun ไม่ได้เหรอ อยากจะได้ปืน shotgun เหลือเกิน มาดูกันว่าด้านหน้านี้จะมีอะไร เราสามารถกดเปลี่ยนอาวุธได้ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยโจร อะไรวะเนี่ย เอาดิวะ โอ้โหมีปืนมีปืน โจโจ แกมันช่างโหดร้ายจริงโอ้โหนี่ใครมันถูกขังไว้วะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยด้านหลังซอมบี้มาแล้วครับผม เราต้องรีบเฮ้ยเลือดเลือดเลือดปึ๊บ เราจะต้องรีบออกจากที่นี่ ไปทางไหนเอ่ย ไปทางนั้นสินะ ได้เลยพวกไม่มีปืนให้เลยเว้ยอุ้ย ไอ้โจรนี่ตีหน้าตีหน้าตีตีตี มาจะมาปล้นสักหน่อยโอ้โหต้องวิ่งแล้วครับผม ไปทางไหนเก็บเลือดก่อนเก็บเลือด โอ้โห ซอมบี้หลายตัว อันตรายอย่าพึ่ง อย่า ที่นี่มันที่ไหนโอ้โห โหดร้ายมากแม่ทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้ง รถถัง อะไรวะเนี่ยซอมบี้คลานอีก โอ้โห วิ่งแล้วครับ มีคนตายแถวนี้เยอะ ซอมบี้ก็เลยแม่เยอะจริงเดี๋ยว รถดับเพลิงเอาละรอดแล้วคุณโอเคไหมขอบคุณ รู้สึกว่าซอมบี้กำลังจะมาแล้วเราต้องรีบออกจากที่นี่ไปที่ร้านขายปืนเร็วเข้าทำไมมันเป็นฉากมืดๆมองไม่เห็น cutscene คือใครเนี่ย รู้สึกว่าเราจะเจอกับ สาวพยาบาลนะครับผมขอเบอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะแหมไม่ใช่เวลาหื่น <laughs> ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีปืนให้เราเลือก2กระบอกนะครับเอาเป็นปืนลูกโม่ปึ๊บแล้วก็ปืนนี้ไปด้วย เก็บให้หมดกระสุนปืนนี้ท่าทางจะแรงกว่ามีกระสุน6นัดและปืนนี้ไม่ใช่นี่อาวุธปืนนี้ก็บรรจุ10นัดน่าจะเบากว่า ก็ใช้ปืนนี้ไปก่อนแล้วกันโอ้เราสามารถเปลี่ยน character ได้ด้วย ดูสิครับ จะได้เห็นหน้าตาตัวของเราชัดๆโอ้ยทำไมตัวเรามันเถื่อนอย่างนี้ตอนแรกเราเป็นคนนี้เหรอไม่ใช่สิตอนแรกเราเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วเมื่อกี้เราก็เพิ่งเล่นเป็นตัวนี้นะครับเป็นผู้ร้ายที่หนีออกจากคุกดูรอยสักนี่สิแหมใครสักให้แกวะเนี่ย <laughs> สักมั่วซั่วไปหมดเอาเป็นว่าเราเล่นเป็นตัวผู้ชายแล้วกันนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นมันผู้ร้าย แกนี่ไปป่านนี้ฉันเลยโอ้โหไอ้นี่ตายแล้วยังซ้ำอีกนะ Reloading เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหน โอ้โหเดี๋ยวก่อน เฮ้ยโจรมาโจร แม่เดี๋ยวโอ้ยใจเย็นโอ้โหซอมบี้โอ้ยซอมบี้ฟัด เดี๋ยว เดี๋ยวเถอะ กระสุนมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนี่คืออะไรช่วยเหลือเพื่อนได้เฮ้ยเพื่อนล้ม เดี๋ยว เพื่อนล้ม เราต้องพยุงขึ้นมา โอเค ฟื้นแล้วครับผมไปล้มอะไรตรงนี้ โอ้ถอยก่อน เพื่อนอย่างโหดเลือดนี่ว่าเลือด เฮ้ยขึ้นได้หรือเปล่าโหนึกว่าขึ้นได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อน ใจเย็น โอ้โหเตะเพื่อนฉันไอ้ทหารนี่ โอ้ยเพื่อนมันฆ่าหมดเลยเว้ยมันโหดกว่าเราอีกเฮ้ย นี่มันร้านขายปืนหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องอ้อมไปลองใช้ปืนใหม่ดูสิ มา ปืนบวกกับพลังของเพื่อน แม่โคตรโหดตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านขายปืนนะครับ เพื่อที่จะได้มีอาวุธ ใช้มากขึ้นโอ้ยโดนแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมเมื่อกี้กระเด็นขนาดนั้นเดี๋ยวก่อนนะได้ยินเสียงปืนเฮ้ยเพื่อนมันกำลังยิงสู้กับคน โอ้โหใจเย็นเพื่อนเอาละลูกโม่มาแล้ว ลูกโม่มาแล้วเพื่อน Reloading แป๊บนึงปาบไอ้พวกผู้ก่อการร้าย แม่ ยังโหดเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนฉันขอเก็บเลือดก่อนปึ๊บ เฮ้ยนี่อะไรวะ โอ้ยมีระเบิดให้เราใช้ด้วยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ใช้ยามจำเป็นเดี๋ยวดูซิแถวนี้มีอะไรให้เก็บบ้างโอ้มีหัวกะโหลกมนุษย์แถวนี้ด้วยนะโอ้โหซอมบี้ อย่างเยอะแยะมหาศาล เฮ้ยระเบิด ได้2ลูกแล้วครับผม ต้องลองใช้กันดูแล้ว เอาไปเลยระเบิดแมวไหนดูสิจะแรงแค่ไหน โอ้โห สุดยอดเอ้ยอย่าเพิ่งอ้าวใจเย็น มาดิมาดิโอ้โหแทบแย่ครับผม เฮ้ย shotgun เก็บปืน shotgun กันเลยปรึบปรึบปรึบโอ้โห ซอมบี้อย่างเยอะ มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวโอ้โหไอ้นี่มันใส่ชุดเกราะหนาแน่นฮะเดี๋ยวก่อนนะ ยิงโอ้โห รู้เรื่องทีเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวเธอโอ้โหไอ้บ้าพวกนี้เอาระเบิดไปกิน <laughs> เดี๋ยวดูนะครับตูมอ้าวเพื่อนล้มเพื่อนล้มยะ ต้องช่วยเพื่อนก่อน โอเคครับ น่ชุบชีวิต ฟื้นขึ้นมาแล้วพวกแกตาย ยิงไส้แตก ยิงไส้ปิ้นเอ้ยตัวนี้ไม่ยอมตายไอ้ตัวนี้ต้องโดนหัวหน่อยแล้ว เฮ้ย กระสุนเพียบเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแน่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอุ้ยเมืองซอมบี้นี่รอดยากจริงนะครับถ้าไม่มีอาวุธเรามาถึงด้านหลังแล้ว น่าจะเป็นร้านขายปืนรู้สึกว่าตรงนี้นะครับเราสามารถช่วยกันโดเนทเงินนะครับหรือว่าดูเป็นวิดีโอนะครับเพื่อเล่นเกมด่านต่อไปนั่นเองโอ้โห chapter ใหม่ แน่ถือปืนแบบนี้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ